สวัสดีครับ มาเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการออกแบบโลโก้หรือแบรนด์ นะ ด้วย Canva อย่างง่ายๆนะก็จะยกตัวอย่างสัก สอง แบบก็แล้วกันนะครับอ้าวเราลองมาทำดู ก่อนอื่นเราก็ไปเข้าเว็บไซต์ของ Canva ก่อน อ่า Canva นะครับ คลิกเข้าสู่ระบบเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะคลิกดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ เราก็จะไปอย่างช้าๆ ง่ายๆ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ แล้วเลือก Gmail ของเราที่เราต้องการเสร็จแล้วก็กรอกรหัสผ่าน แล้วคลิกถัดไปก็จะเข้าสู่ระบบเหมือนกับที่ทุกท่านอาจจะเคยใช้มาแล้ว หรือใครยังไม่เคยใช้ก็สามารถที่จะทำตามได้นะครับ เวอร์ชันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันของเพื่อการศึกษานะครับ ก็จะมีเครื่องมือมากกว่าใช้ฟรีแบบเสียเงินหน่อยนะครับ พอเราเข้ามาสู่หน้านี้ เราจะทำแบบแรกก่อนนะ เราไปเลือกแบบ Presentation สี่ต่อสาม นะครับ เลือก Presentation สี่ต่อสาม ให้เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะแล้วเราก็มาคลิกที่องค์ประกอบ แล้วเราก็ไปเลือกวงกลมเนาะหรือรูปทรงก็ได้ เราคลิกดูทั้งหมดนะครับ เราก็จะเลือกรูปวงกลมแบบนี้ นะเจอแล้วเราก็ลากมาวางไว้ อ่าก็ขยายหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าเราก็ไปเปลี่ยนสี นะครับคลิกที่สีเราก็เลือกเอาเราสีนี้ก็แล้วกันนะพอเราเลือกสีเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปหารูปมาใส่ เราก็ไป ไปคลิกที่องค์ประกอบนะเอารูปที่มีอยู่ในเครื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะ dog food นะอาหารสุนัขนะครับอ่าก็จะขึ้นภาพกราฟิกนี้มาให้ เราก็คลิกดูทั้งหมดนะเราก็ไปเลือกดูเอ๊ะเราจะเอาแบบไหนดี เป็น pet food รูปน่ารักน่ารักอ่าหมด เราเลื่อนหาก่อนก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะมีเยอะมากมายเลยว่าเราเอาแบบนี้นะไม่ต้องเอาภาพเคลื่อนไหวนะครับเราตรงนี้อ่า ปรับให้มันพอดีกับวงกลมหน่อยนึง อ่า ในกรณีนี้เราหาในองค์ประกอบหรือ element ของ Canva เลยนะ นะครับ หรือใครจะไป search หาตรงนี้อีกก็ได้นะครับ ไปหารูป ที่เกี่ยวข้องในนี้เลยก็ได้ หรือจะใครจะไปเอารูปข้างนอกมาก็ได้อัปโหลดไฟล์เข้ามา ต่อไปเราก็จะพิมพ์ตัวอักษรก็คลิกที่ข้อความ คลิกเพิ่มหัวเรื่องนะครับ อ่า มันก็จะปรากฏตัวนี้เราก็พิมพ์ไปเลยนะ เราบอก Dog Food อ่า Dog Food หรือจะพิมพ์ชื่อร้าน ร้านของเราก็ได้อ่าพิมพ์ไว้ข้างล่างวงกลมอ่าเห็นไหม แต่แล้วเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ปรับฟอนต์ปรับอะไรก่อนก็ได้นะครับ ปรับตัวอักษรนะ ปรับเลือกตัวอักษรอะไรก็ได้นะแล้วแต่เราอ่า พอเราคลิกเสร็จก็เปลี่ยนเห็นไหม จะใส่สีตัวอักษรอีกก็ได้นะครับเราก็ไปเลือกสีตัวอักษร อืม พอเราเลือกสีตัวอักษรเสร็จไหมมีตรงนี้เอฟเฟกต์ นะคลิกเอฟเฟกต์จะให้มีเส้นกรอบก็ได้นะ จะให้มีเส้นกรอบก็ได้ไหมก็จะขึ้นเส้นกรอบก็จะชัดขึ้นเส้นกรอบจะเอาสีอะไรความหนาจะเอาเท่าไหร่ก็ปรับเอานะ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาข้างล่างตรงนี้ เราทำเป็นตัวโค้งนะครับคลิกที่เส้นโค้งนะก็เราถ้าเราจะพิมพ์ข้างข้างบนข้างล่างก็ได้นะอันนี้เราเอาข้างล่างอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมา จะมีตรงนี้เห็นเส้นโค้งเห็นไหมอันนี้เป็นในบวกเราก็มากลับมาเป็นลบเราก็เลื่อนมาจนให้มันพอดีกับวงกลม อ่าแล้วเราก็ปล่อย นะครับแล้วเราก็ปรับนิดนึงให้มันอยู่ตรงกลาง อ่าเราก็อ่าแค่นี้ก็เสร็จละนะครับหรือเราจะใครจะพิมพ์โค้งเหมือนเหมือนกับตรายางอะไรนะหรือเป็นโลโก้แบบที่มีทั้งข้างบนชื่อร้านข้างล่างเป็นที่อยู่ หรือหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ก็จะใช้วิธีเดียวกันเห็นไหมง่ายไหมครับเสร็จละ ตรงนี้ใครอยากจะพิมพ์เส้นกรอบอะไรก็ได้อีกนะออกแบบได้ตามสบายเลยอันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่สองเดี๋ยวเราก็จะไปที่หน้าหลัก เนาะ ไปที่หน้าหลัก เราก็จะมีคำว่าโลโก้เห็นไหม อ่าเราก็คลิกตรงนี้โลโก้ เราสร้างอันนี้สร้างใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ อ่าเป็นโลโก้ก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยเมื่อกี้มันสี่ต่อสามใช่ไหมถ้าเป็นโลโก้ มันไม่ใช่แค่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะมีโลโก้ให้เราเลือกอีก นะครับ มีโลโก้ให้เราเลือกอีกนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนเราก็สามารถที่จะค้นหาได้เลยนะเป็นเครื่องดื่มก็ได้เป็นบ้าน นะเป็นอ่าสมมติเราเอาอาหารแมวเราก็ลากมาเราก็ลากมา ปึ๊บ นะครับก็จะเต็ม กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เราก็มาดับเบิลคลิกเอาก็พิมพ์คำว่าอะไร cat จะพิมพ์ชื่อร้านก็ได้นะ cat food cat food ก็ได้นะครับ หรือข้างล่างก็เปลี่ยนเป็น cat food อ่าข้างบนก็ตั้งชื่อตั้งชื่อก็ได้ ตั้งชื่ออะไร เหมียว อ่า เหมียวเหมียวก็ได้นะครับ อ่าอ่าตั้งชื่อแล้วแต่เราจะตั้งออกแบบแค่นี้ก็เสร็จละ เห็นไหมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพราะเพราะฉะนั้นหนึ่งแบบที่หนึ่งก็ให้เลือกเอานะว่าเราจะออกแบบเอง นะโดยใช้ Canva เครื่องมือใน Canva ทั้งหมดเลย แบบที่สองก็จะเลือกแบบโลโก้ก็จะมีโลโก้ให้เราเลือก เยอะแยะมากมายเห็นไหมครับมีรูปแบบให้เราเลือกเราก็ไปเอามาแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะรูปเปลี่ยนเฉพาะข้อความตัวอักษรเท่านั้นเองแค่นี้ก็เป็นเรียบร้อยเวลาเราบันทึกเราก็บันทึกเป็นไฟล์คลิกที่ดาวน์โหลดเนาะคลิกที่แชร์เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลด นะก็ไฟล์ก็จะเป็น เอ็น จี พี เอ็น จี แล้วเราก็ดาวน์โหลด แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ หรืออีกในกรณีหนึ่งเราลองคลิกตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ได้นะพื้นนะครับ จะเปลี่ยนสี ก็ได้นะครับ เป็นสีขาว หรือก็ได้อ่าอันนี้ก็แล้วแต่เรานะแล้วเราก็บันทึก เอาไปใช้งานได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้ทั้งสองแบบ เดี๋ยวดูกลับมาหน้าหลักเนาะ กลับมาหน้าหลักก็จะมี สอง แบบให้เราเลือกนะครับ นี่เป็นเป็น dog food เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำตอนแรก นะก็จะโชว์ตรงนี้อ่ากับแบบที่สอง นะครับ แบบที่ สอง ก็คือเราทำ cat food โดยใช้ เครื่องมือที่มีอยู่แล้วของ Canva อ่าเป็นไงบ้างครับ เรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋า ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ